สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูเกมนะคะ ในชุดกิจกรรมเสริมทักษะอีกเช่นเคย แต่ว่าคลิปนี้เป็นหน้าที่ สี่สิบสี่ นะคะ หน่วยที่ สิบสอง จังหวัดของเรานะคะ เขาบอกว่าวันนี้มีการจัดงานประจำปีสินค้าพื้นเมืองของจังหวัดต่างๆ มีเพื่อนๆซื้อเสื้อพื้นเมือง จึงชวนเด็กๆมาเล่นเกมการสะกดคำ โดยเขียนคำพยัญชนะสอเสือที่ซ่อนอยู่ในภาพสินค้าพื้นเมือง ลงในช่องวงกลม อ่า เด็กๆดูภาพข้างล่างสุดเลยนะคะ จะมีรูปต่างๆ อ่า ดูที่รูปแรกค่ะ รูปตะกร้าใช่ไหมคะ รูปที่สอง รูปล่ม รูปที่สาม รูปหมอน รูปที่สี่ รูปพัด รูปที่ห้า รูปไข่เค็ม รูปที่หก ตะกร้า รูปที่เจ็ด ทุเรียน รูปที่แปด หมอนนะคะ อ่า แต่ละรูปมีตัวสอเสือแล้วก็มีสระ ซึ่งอ่านว่าอะไรนั้นคุณครูเกมจะพาอ่านนะคะ รูปแรกเลย รูปตะกร้า สออีซี อ่ะ รูปที่สองนะคะ สออือสือ รูปที่สาม รูปหมอนนะคะเด็กๆ สออะสะ รูปที่สี่ รูปพัด สออุสุ รูปที่ห้า รูปไข่เค็ม สออึซึ รูปที่หก รูปตะกร้า สออาสา รูปที่เจ็ด รูปทุเรียน สออูสู รูปสุดท้ายนะคะ รูปหมอน สออีสี ให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นปะนะคะ ในรูปวงกลม ค่ะ รูปแรกนะคะ เขียน เขียนตามรอยเลยค่ะ ข้อแรก สออีซี บรรทัดที่สองนะคะ สออะสะ บรรทัดที่สามนะคะ สออือสือ บรรทัดที่สี่ สออูสู มาดูฝั่งขวามือของเรานะคะ สออึซึ สออุสุ สออีสี สออาสา เป็นไงบ้างคะเด็กๆยากไหมคะ อ่า ให้เด็กๆนะคะ หัดอ่านมาให้คล่องเลย สำหรับ หน้า สี่สิบสี่ นะคะ ก็มีแค่นี้ ต่อไปจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วสำหรับ ชุดกิจกรรมเสริมทักษะนะคะ เราจะมาเจอกันในคลิปสุดท้ายหน้า สี่สิบห้า นะคะ สำหรับวันนี้ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ